ใช่ค่ะเพราะว่าครูหนูไม่ยอมให้ขาดเรียนเลยค่ะ
กลัวคนจะแบบว่ามองว่าหายหน้าไปไหมอะไรแบบ
ก็กลัวนะคะพี่ก้าวก็พยายามแบบจัดเวลาให้แบบอุ้ยเธอตรงเรียนอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก้าวอยากให้รับงานบ้างอะ
ติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะงานอีเวนต์
ต้องอันนี้ต้องถามพี่ก้าวเลยค่ะหนูก็ไม่ค่อยทราบคือพี่ก้าวจะแบบไป confirm แล้วนะถึงจะบอกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ชนกับเวลาเรียนขนาดนี้เสียดายไหมคะรายได้ของเรา
โอ้เสียดายค่ะแต่หนูว่าไม่อยาก drop อะค่ะ ปีครึ่งค่ะถ้าหนูไม่ drop นะคะเทอมนี้
ก็คือก็อยากจะเรียน
อยากเรียนใช่
กลับมา
ใช่
หายจากอีเวนต์ไปศูนย์ไปเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ก็จะได้ตังค์อยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าพ่อก็แบบไม่อยากให้ drop บอกเรียนก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนี้พ่อไม่ว่าเลย
เรียกว่าลดไปเป็นครึ่งหนึ่งได้ไหมครับวันนี้
ก็ก็ทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่ถ่ายละครแล้วมีอีเวนต์บ้างก็คืออยู่ที่มอตลอดเลยค่ะ <laughs> ไม่มีงาน มันเป็นเพราะว่าหนูจะเอาสองอย่างให้มันได้มากๆมันก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะถ้าหนูเลือกจะเอาเรียนแล้วหนูก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งที่ต้องเสียไปอยู่แล้วค่ะ
กลัวกระแสเราจะตกไปบ้างไหมคะไม่ค่อยได้ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าก็ยอมยอมรับได้อะค่ะ
ไม่กลัวแบบว่าหายไปแล้วก็กลับมาอีกทีงานน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
เสียวเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ ก็เดี๋ยว ก็หนูว่ามันก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนนะคะหนูก็เคยเป็นแบบน้องใหม่ของพี่ๆอะไรอย่างงี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าช่วงนี้จริงๆแล้วเอ่อเรียนหนักมากนะครับก็ตอนนี้เรียนปี
ค่ะ
สาม แล้ว เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าละครไอ้คุณผีเนี่ยก็บอกจริง ๆ แล้วก็เพิ่งมาทราบเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดจากตรงไหน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเห็นว่ามันโอเค ก็ถ่ายใหม่ได้
อือฮึ
ไม่น้อยใจอย่างแน่นอนนะครับก็เล่นกับคุณพอสลันด้วยก็
ค่ะ อืม
รอติดตามใจเย็นๆกันนะฮะรับรองว่า
ใช่ นี่เขาเป็นคู่จิ้นกันเลยนะหนุ่มพอส
อ่ะรอดูรับรองว่าการที่มันแก้ใหม่ปรับบทใหม่ มันต้องดูน่าสนใจ
ใช่แล้ว
มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะก็รอติดตามกันได้ไอ้คุณผีที่รักคุณพอสกับคุณใบเฟิร์นนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไม่เคยเลย
บอกว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในบรรดาพรีเซนเตอร์
อย่าไปอยู่กับเขาเลย
ระหว่างพี่อ้ำกับพี่แอมก็คือเป็นแฟนกัน
ว่าคุยคุยอยู่แล้วกันค่ะคือคืนดีกับแฟนสาวนออะไรอย่างนี้ว่าไปยืนคอเคลียร์กับสาว
ไม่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 มีทางแน่นอน ไม่มีทางแน่นอน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ไอ เอ็น ที วี Star ครับ กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้เรายังมีข่าวนะของดารานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเกรทวรินทร์นะครับคุณมิววรรณรสรวมไปถึงคุณกวาง
ค่ะ ใช่แล้ว
เอ บี Normal นะฮะมาอัปเดตกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเราขอเริ่มต้นกันที่ภาพบรรยากาศงาน Celebrity Style Beauty ค่ะที่เปิดตัว
ครับ
Celeb Lift แล้วก็ Duo Max ค่ะ สอง Beauty โปรแกรมใหม่ล่าสุดของรมรวินคลินิกนั่นเองค่ะซึ่งเป็นโปรแกรมฟื้นฟูผิวหน้าแบบเร่งด่วนนั่นเอง
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงงานนี้ค่ะ เราได้สี่ Celebrity เนี่ยมาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเกรทวรินทร์สาววิวรรณรสสาวจูนสาวิตรีแล้วก็นาตาลีเกลโบวาค่ะ
อ๋อ
ที่มาร่วมแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองให้
โอ้โห
perfect นั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็เจอตัวหนุ่มเกรทค่ะ มันมีหลายประเด็นให้หนุ่มเกรทเนี่ยต้องเคลียร์กัน
อ่ะ ว่ามาเลย
เยอะเลย เริ่มที่อันแรกเลยดีกว่า
ว่ามา
มันมีข่าวว่าหนุ่มเกรทเนี่ยเป็นดารากินเงียบ
อ๋อโอเค
กินสาวๆอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเนี่ยได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ แล้วก็รวมไปถึงมีข่าวว่าเป็นคู่จิ้นกับสาวอายกมลเนตรที่เล่นละครเรื่อง The Sixth Sense ด้วยกันด้วย
อ่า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 
แล้วก็ มีข่าวว่าหนุ่มเกรทเนี่ยชอบสาวอายแต่ว่าต้องกินแห้วเพราะว่าสาวอายเนี่ยชอบทอมอันนี้เนี่ยจริงไหม
อ่า อ่า
แล้วก็เคยคิดที่จะจีบสาวอายหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ
เอาจริงๆผมว่ามันก็อยู่ที่อยู่ที่คนมองนะไอ้คนที่บอกว่าผมกินเงียบเขาอาจจะไม่เห็นผมก็ได้ถูกป่ะ
อ่า
แต่จริงๆไม่ไม่ไม่คือ ผมผมถ้าสมมุติว่าผมจะมีใครผมคงปิดไม่อยู่อะครับกล้องเยอะขนาดนี้
อ่า
ก็เรียกว่าจริงๆก็ตอนนี้ยังยังไม่มี
ก็ไม่มีกินไม่มีคุยไม่มีคุยกับฝั่งไป
ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆกับน้องอายนี่มีข่าวกิ๊กกันมาตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายแล้วนะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรครับ ด้วยความสนิทด้วยแหละครับแล้วก็ เล่นกับน้องเขาบ่อยอะไรเงี้ยครับคนคนก็คิดได้ว่าเป็นข่าวแต่จริงๆไม่มีอะไรครับ
แล้วมาภาคสองยังสนิทกับอาอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
สนิทมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสนิทเป็นเพื่อนจริงเป็นเป็นน้องอะไรอย่างงี้อย่าเข้าใจผิด เคยคิดจะจีบไหมเหรอเคยชอบเขาตั้งแต่ดูโฆษณาแล้วนะ แต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วจริงๆเราเราก็มันเหมือนพอทำงานด้วยกันแล้วเขาก็เป็นน้องแล้วอะเราก็ไม่ได้คิดจะจีบเขาหมายถึงว่าเคยเห็นเขาในโฆษณามาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็ได้ร่วมงานกัน
เคยเห็นเขาคุยกับทอมอะไรไหมคะ
อะไรนะอะไรนะเอาทีละคน
เคยเห็นเขาไลน์คุยกับทอมหรือว่าอะไรในกองไหม
ไม่เคยผมยังไม่รู้เลยว่าเขาชอบทอม นะฮะ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มเกรทเขาบอกแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่คนจะมองนะ
ครับ
อย่างที่คนที่บอกว่าหนุ่มเกรทเนี่ยกินเงียบเขาบอกว่าอาจจะไม่เห็นผมนะ
เออ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีแฟนหรือมีอะไรจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องปิดไม่อยู่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นดาราแล้วก็ส่วนข่าวคู่จิ้นกับอายกมลเนี่ยเขาบอกจริงๆเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่าย
เออ ครับ
Sixth Sense แล้วไม่มีอะไร
ครับ
ด้วยความที่สนิทกันก็เลยเล่นกับน้องบ่อยส่วนที่ว่าจะจีบสาวอาย แต่ว่าสาวอายเนี่ยชอบทอมเขาบอกว่าไม่รู้ว่าน้องชอบทอมหรือเปล่าแต่ชอบตรงที่น้องเนี่ยน่ารักคือทำงานด้วยแล้วแบบมีความสุขอะไรประมาณนี้
เออ ยังไงบ้าง อ๋อ
พอถามว่าเคยคิดที่จะจีบไหมเขาบอกว่าเคยชอบเขาค่ะ
เออยังไงบ้าง
ตั้งแต่ดูโฆษณาแล้ว แต่ว่าพอทำงานด้วยกันปุ๊บเฮ้ยเป็นพี่น้องกันดีกว่า
เอออ่ารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปหนุ่มเกรทวรินทร์นะครับมากันที่สาวสวยคนนี้ดีกว่าคุณวิววรรณรสนะฮะเจอคุณวิวทันทีเลยต้องอัปเดตกันหน่อยเห็นเขาว่ามีข่าวว่านะครับรู้สึกยังไงบ้างติดโผ
เออ ค่ะ อือฮึ
ดาราที่มีข่าวกับผู้ชายเยอะที่สุด แล้วก็เหมือนว่าเขาใช้คำว่าใช้ผู้ชายเปลืองมากที่สุดโอ้โห
ค่ะ
ข่าวนี้สาววิวจะว่าอย่างไรนะครับรวมถึงรู้สึกนอยไหมกับข่าวที่ออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถามถึงเรื่องหัวใจด้วย ตอนนี้หัวใจเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับรวมไปถึงมีข่าวว่าแอบกินพระเอก
อืม
จริงหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีข่าวบอกว่าพอแม่วิวมีข่าวกับไม้เนี่ยทำให้ไม้เนี่ยได้คุยกับวิว
ค่ะ เออ
มากยิ่งขึ้นทำให้ว่าไม้กิ๊กวิวหรือเปล่า
ค่ะ อื
เอออ่ะจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับวิววรรณรสครับ
ม ค่ะ
ก็เป็นข่าวมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ไม่โอเคก็ถือว่ามันเป็นยังไงอ่ะเราโตขึ้นเนาะแล้วก็มีข่าวมีแบบมีภาพที่โตขึ้น มีละครที่ร้ายมีบทเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นข่าวง่ายก็พยายามมองไปทางที่ดี ถ้าถ้าจะมีเสน่ห์หรือจะมีคนชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาใช้คำว่าเขาใช้คำว่าดาราสาวใช้ผู้ชายเปลือง
โอ้งั้นก็คงไม่ดี <laughs> ก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เปลืองอ่ะ มันก็ไม่ในชีวิตจริง ๆ มันไม่ได้มีแบบตามข่าวอ่ะ คือถ้าในข่าวแล้วอันนั้นเป็นเป็นของจริงของเรา เป็นผู้ชายในสต็อกของเราเออนั่นก็ว่าไปอย่าง แต่อันนี้มันก็เป็นข่าวทั้งนั้นเลย มันมันก็ไม่ดีหรอกค่ะ คือคนที่แบบคนที่รักคนที่เป็นห่วงแฟนคลับ หรือว่าผู้ใหญ่เองอ่ะ มองก็เห็นแบบเห็นแต่ข่าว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 เต็มไปเลย บางทีคนใหม่ ๆ ที่รู้จักก็รู้จักจากข่าวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีค่ะ เออจริงๆเราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าแค่ว่าเออเราก็คือมันไม่ใช่มันก็หายไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนไหนที่เราดูเราคุยเราคบจริง มันก็จะมีข่าวแบบเออให้เห็น แต่ว่าไหนที่มันเป็นเป็นข่าวที่มันพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะหัวใจก็ happy ดีค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอ่ะ รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองแล้ว happy มากกว่า
ตอนนี้โสดสนิทไหมจ๊ะ
โสดค่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
แม่เราเป็นข่าวกับไม้แล้วเหมือนเราได้คุยกับไม้เหมือนเดิมได้คุยกับไม้มาก
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นข่าวก็ยังไม่ได้คุยกับไม้เลย ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่าอะไรคือแบบยูก็เจอแม่ทุกวัน มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นคือเราเป็นให้กำลังใจกันไปมากกว่าว่าเฮ้ยคือเรื่องที่แบบมันไร้สาระมันไม่จริงเราแค่แบบเอออย่าไปใส่ใจ เราก็ดูแลกัน
นะเขาบอกจริงๆแล้วมีข่าวเขาบอกใช้ผู้ชายเปลืองนะเขาบอกจริงๆแล้วก็หน่อยไหมเขาบอกมันก็ไม่ดีหรอกค่ะเขาบอกบางทีเขาอาจจะรับบทเป็นนางร้ายเซ็กซงเซ็กซี่โตขึ้น
ค่ะ อืม คนก็เลยติดภาพเป็นอย่างนั้นไป
ประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงข่าวที่บอกว่านะตอนนี้หัวใจยัง happy ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่บอกว่าแอบกินพระเอกนะฮะแล้วก็บอกว่าแม่วิวเนี่ยมีข่าวกับไม้ทำให้วิวได้รู้จักกับไม้มากยิ่งขึ้นเขาบอกจริงๆแล้วไม่ได้คุยเลยค่ะตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยไม่ได้คุยกับไม้แล้วก็ยังแทบจะไม่ได้เจอกับไม้เลย
ค่ะ อืม อืม
นะฮะรอติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะ กับภาพบรรยากาศ โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตสนามที่สี่ค่ะโหที่เรียกได้ว่าเดินทางแข่งขันมาถึงสนามที่สี่แล้วแล้วก็งานนี้ค่ะ
ครับ
ก็ยังได้เหล่าดาราศิลปินเนี่ยมาร่วมแข่งกันเยอะทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสาวกระแตค่ะ
ครับ
รวมไปถึงสาวต่ายชัชดาพร
อืม
แล้วก็หนุ่มกวาง เอ บี Normal ของเราค่ะเจอตัวหนุ่มกวางก็เลยต้องขออัปเดตถึง
ครับ
feedback เพลง ถือว่าเราไม่เคยพบกันที่ featuring กับหนุ่มตูนนภัสเป็นคุณป้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึง คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยจะมีให้เห็นกันเมื่อไหร่ แล้วก็อัปเดตถึงธุรกิจนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ feedback ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตคนเริ่มร้องได้เริ่มโดดกับเราได้ร้องกับเราได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงนี้นะครับ
อืม ครับ หลายๆคนถามด้วยว่าทำไมต้องเป็นพี่ตุลมาเจอกันได้ยังไง
คือ คือเพลงนี้เราเราดีไซน์ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องมีศิลปินมา featuring ด้วยแล้วก็อยากได้ศิลปินที่เขียนเนื้อเพลงได้ร้องได้
อืม อ๋อ
ก็เลยเลือกเลือกกันอยู่หลายๆคนนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นพอดีพี่มือกีตาร์ในวงพี่โอ่งเนี่ยเขาเขาชื่นชอบพี่ตุลเป็นงานส่วนตัวเขาก็เลยเสนอชื่อขึ้นมาแล้วก็เออพี่ตุลเขาเขียนเนื้อได้แล้ววิธีการเขียนเนื้อคือเขาเขียนแบบคมครับเขียน
อืม
คือตัวเขาเป็นนักกวี
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนคำที่เปรียบเปยเปรียบอะไรแบบว่าดูแบบเราคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นพี่ตุลครับ
ครับ นี้ feedback ของเพลงทุกเพลงที่ปล่อยมาหลังจากกลับมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีทุกเพลงเลยนะครับผมต้องขอบคุณคนฟังจริงๆเลยที่เราหายไปตั้งหกปีแต่กลับมาแล้วแล้วยังให้การต้อนรับการกลับมาเราได้ดีขนาดนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ตอนแรกคาดหวังว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไหมฮะ
มีเสียวๆเหมือนกันมีแบบไม่มั่นใจเหมือนกันตอนแรกแต่ว่าก็ทุกๆครั้งที่แต่ปล่อยไปแต่ละเพลงแล้วได้ได้รับ feedback กลับมาเนี่ยก็ทำให้แบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นที่จะทำงานนะครับ
ถามถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครับหายไปหกนานมากมีไหมเอ่ย
ครับ อยากมีเหมือนกันนะฮะก็คงต้องเดี๋ยวคงต้องรอดูกันก่อนนะครับคงไม่ใช่ปีนี้แน่นอนแล้วล่ะก็เดี๋ยวคงทำอัลบั้มให้เสร็จปล่อยปล่อยอัลบั้มให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผมครับ
อืม ครับ อ่ะถามถึงธุรกิจบ้างที่เปิดใหม่เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็มี ร้านเครื่องดื่มที่ที่อยู่ตรงนางลิ้นจี่นะครับชื่อ Club Friday ก็โอเคอันนี้เปิดแบบเปิดชิวๆกับเพื่อนๆสนุกๆนะครับก็ไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีรีสอร์ทที่
อ่ะ ครับ
Bar and Bed นะครับผม
อืมเป็นไงบ้าง
ที่เสม็ดชื่อ Bar and Bed อันนี้ก็ดีนะครับ feedback ดีตลอดเต็มมาตลอดตั้งแต่เปิดนะครับผมเดี๋ยวประมาณปีหน้าเนี่ยจะมี
มีแล้ว
จะมีกิจการที่เพิ่มอีกอันหนึ่ง
เป็นอะไรครับบอกได้ไหมครับ
อ่าเป็นน่าจะเป็นที่ล้างรถนะครับผมเป็นกิจการในฝันเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวกำลังวางแผนอะไรกันอยู่แต่ว่าน่าจะประมาณต้นปีน่าจะได้เห็นกันครับ
อ๋อ อืม โอ้
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มกวางบอกว่า feedback ตอนนี้เนี่ยดีมากแล้วก็ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยคนก็ร้องตามกันหมดโอ้ยเป็นใครก็ต้องเป็นปลื้มเนาะพี่เต้ยเนาะแล้วก็รวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าอยากมีแต่ว่าต้องรอดูก่อนค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าคงไม่ใช่ปีนี้แน่ๆสำหรับปีนี้เนี่ยขอทำอัลบั้มเต็มก่อนดีกว่าค่ะส่วนธุรกิจตอนนี้เนี่ยเพิ่งเปิดร้านขายเครื่องดื่ม
อ๋อ ครับ
Club Friday แล้วก็ยังมีธุรกิจรีสอร์ทที่เสม็ดเนี่ย feedback เนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ปีหน้าเนี่ยอาจจะเปิดกิจการล้างรถรอดูต้นปีเปิดแน่นอน
โอ้โห อืม โอ้โหเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่กลับมานะครับ เอ บี Normal ก่ลับมาแล้ว
ใช
feedback แต่เพลงดีทุกเพลง
ใช่แล้วค่ะ
ธุรกิจก็รุ่งนะฮะรอดูติดตามกันต่อไปสำหรับคุณกวาง เอ บี Normal นะครับแต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะฮะก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะครับหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการติชมรายการของเรานะครับกับที่ด้านล่างเลยฮะก็เป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ